ครับผมสวัสดีครับ พบกับผม ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองห้าหกสี่ นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของปีนะครับผมก็วันนี้ก็ จะพามา ดูนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองนะครับ ก็ จะเป็นอะไรนะครับ เราก็ ไปดูไปลุ้น พร้อมๆกันนะครับ ครับผม ก็ขออนุญาตใช้มีดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับผม ก็ ตัดแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนข้างในขาดนะครับผม ต้องระวังครับ เพราะว่าของซื้อมาก็มีราคานะครับ ก็ หลักพันต้นๆนะครับ หลักพันนะครับ อ่านะครับ ไปชมรุ่นกันนะครับ แทนแทนแทนนะครับ อ่านะครับผม ครับ นะครับ เป็นมีดหมอนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นปราชาตรีนะครับ อันนี้นะครับ ยังไม่ได้แกะซีลครับดูครับ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะ ดูนะครับว่าเราได้ ขอโทษครับลืมบอกไปนะครับว่า เป็นรายการที่แปดนะครับ รายการลุ้นนะครับ เป็นรายการลุ้นนะครับ เราก็จะไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ถือว่าเป็นของของของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองนะครับ <laughs> นะครับ นี่ นะครับ ไปดูนะครับผม เนี่ย นะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับ นะครับผมดูนะครับไปดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ โอ้โห โทษนะครับโทษนะครับ อือหือ นะครับผม ครับผม สวยนะครับ ตรงนี้ครับที่เรามาลุ้นอีกครั้งนึงครับ ทองแดงมั้งเนี่ย นะครับ เป็นไม้ศาลาวัดไทรงามนะครับ นะครับ เป็นไม้ศาลาวัดไทรงามนี่ก็เป็นผ้าเหลืองของพ่อนะครับเป็นมีดหมอรุ่นปราชาตีนะครับผม เป็นใบทองเหลืองนะครับ นี่จะ เสียไปอย่างนึงคืออยากจะหลวมเนาะ ก็ไม่หลวมเนาะ ใช่ไหมนะครับดูครับ ดูข้างในนะครับผม สวยนะ นะครับ สวยๆนะครับมีโคดตอกด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอซูมนิดนึงนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับผม รอพอ นะครับ พัดวัดให้ด้วนนะครับ นะครับผม ก็ถือว่าสวยนะครับเป็นรายการรุ่นเนื้อนะครับ นะครับปาดประชาตีนะครับผม จะสังเกตว่า มีดแต่ละเล่มส่วนมากจะมี ยันลงใบมีดนะครับนะครับดูนะครับ อันนี้รอโซลอ สองศูนย์หกนะครับเลขต่อไปที่จะออก <laughs> นะครับผม สวยนะครับ สวยนะครับอันนี้เขาก็มีมีดทรง ปีกกุ้ง นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะไม่หันมากนะครับเดี๋ยวจะตาลายนะครับ สวยนะครับถือว่าสวยเนาะ นะครับผม ไม้เป็นไม้ศาลา วัดไทรงามนะครับที่ดูนะครับ ที่ดูมานะครับสวยนะครับ ก็ ถ้าผมให้ข้อมูลไม่ถูกยังไงก็ ติชมผมได้นะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองนะครับ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับมีดหมอนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ นะครับสวยนะครับ เป็นใบทองเหลืองเนื้อ มวลสารผสมนะครับเดี๋ยวดูครับดูกันนะ นี่เป็นจีวรของหลวงพ่อนะ ก็ ครั้งแรกครับเป็นการลุ้นมีดหมอที่ซีลมาอย่างดีนะครับผม ถือได้ว่านะครับก็มีซองหนังนะครับผม ต่อไปเราจะมาขอดูฝักกันบ้างนะครับ ก็ อันนี้มันก็มีความเสียหายนิดนึงนะครับ ว่าจะเป็นทางช่างเขาทำนะครับผม นะครับ ก็คือว่าก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ การเข้าด้าม เข้าเหนนะครับ นะครับผม อยากจะหลวมๆนิดนึงนะครับไม่ฟิตนะครับ เสีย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 ที่ตรงนี้แหละนะ ครับผมก็ เป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองครับเพราะว่ามีใครซื้อของขวัญให้นะครับก็ คลิปนี้นะครับถ้า พูดผิดพูดถูกยังไงก็ ติชมผมได้นะครับ นะครับติชมได้นะครับไม่ว่านะครับ ให้ข้อมูลไม่ถูกยังไงนะครับผม เป็นของขวัญ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ไม่แน่นะครับ อี พี หน้าอันนี้อันนี้เป็นเล่มที่สองนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเล่มแรกนะครับผม นะ บอกกันเลยว่ามีคู่แล้วนะดูนะครับ <laughs> อยากจะบอกว่า เขามีคู่แล้วเล่มนี้นะครับ เล่มนี้เป็นอายุวัฒนมงคลเก้าสิบเก้านะครับเป็นเล่มแรกที่ผมได้มาเป็นมีดหมอ นะครับ เป็นอายุ วัฒนมงคลร้อยปีนะครับโอ้ขอโทษด้วย <laughs> จำผิดนะครับ เป็นมีดหมออายุวัฒนมงคลร้อยปีนะครับ นะครับ สวยนะครับแต่ละเล่มก็สวย นะครับจะบอกว่ามีคู่แล้วนะครับ ก็ เห็นไหม ตัวนี้ฟิตดีกว่าตัวนี้นะนะครับ ก็ได้เพิ่มเป็นสองเล่มนะครับไม่แน่อาจจะมีเล่มที่สาม ตามมานะครับผม ก็ ดูการเขาจัดสร้างก็ มีดปาดชาตรีนี่ก็มวลสารดีนะครับเป็นใบทองเหลืองนะครับ แต่จะว่าผมที่ผมไม่ชอบตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับเนี่ย เป็นการใช้สแกนนะครับไม่ใช่ตอกมือนะครับผม ไม่เหมือนเล่มนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม เล่มนี้จะเป็นการตอกมือนะครับ ชัดนะครับชัดไหมครับ อ่าเห็นไหม อืม ก็สวยอันนี้ก็มีโค้ดนะครับน่าจะเป็นโค้ดศาลานะครับ เนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับสวยๆครับ ก็ อี พี หน้าน่าจะมีมาอีกนะครับเป็นมีดหมอนะครับผมก็ อี พี นี้เป็น อี พี ของสิ้นปีนะครับผม สิ้นปีของพศสองห้าหกสี่ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวปีหน้า มีอะไรนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมอาจจะไม่มีความรู้อะไรมากมายให้ท่านผู้ชมนะครับที่ ติดตามช่องผมหรือเข้ามาชมนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็ อี พี นี้ก็สวัสดีครับผม